สวัสดีครับนักศึกษาทุกท่าน แล้วก็เรียนนะครับ ท่านอาจารย์ดวงใจนะครับ ทีปรยะรองผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองนะครับแล้วก็กราบเรียน
ภาษา
อาจารย์มนูทองหล่อนะครับผอ.วิทยาลัยเทคโนโลยีสารพลนะครับ วันนี้นะครับ คณะครูจากกศน.ตำบลหนองนาคำ ได้นำนักศึกษานะครับ เข้ามา เรียนนะครับ ICT ซึ่งได้รับความร่วมมืออย่างดีนะครับจากวิทยาลัยเทคโนโลยีสันตพลนะครับ ซึ่งก็เป็นเครือข่ายของเรานะครับและก็ร่วมมือกันอย่างนี้มานี้ อย่างดีตลอดนะครับ ในช่วงนี้ก็เป็นเวลาอันสมควรแล้วก็เชิญนะครับท่านอาจารย์ดวงใจศรีปรยะนะครับได้เปิดครับการอบรม ICT สถานีปัญญาการพัฒนาผู้เรียนนะครับเชิญครับ
เรียนท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีสันตพลนะคะคณะครูกศน.ตำบลหนองนาคำแล้วก็ นักศึกษาทุกท่านนะคะ แล้วก็พี่เลี้ยงวิทยากรนะคะที่มาช่วยกันจัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนของเรานะคะวันนี้กศน.อำเภอเมืองอุดรธานีรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะแล้วก็ขอขอบคุณมากนะคะเราได้มีโอกาสได้มา ให้ผู้เรียนของเรานะคะที่อยู่ในชุมชนได้มาเติมความรู้ในเรื่องของ ICT นะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งนะคะ ทุกเพศทุกวัยต่างก็ต้องมีความรู้ในเรื่องของการสืบค้นข้อมูลนะคะมันเป็นสิ่งหนึ่งที่จะเพิ่มศักยภาพของเราในการเรียนรู้นะคะนอกจากอ่านจากหนังสือสื่อที่เป็นสิ่งพิมพ์แล้วนะคะโทรทัศน์ทีวีแล้วเนี่ยอินเทอร์เน็ตมันจะช่วยเปิดโลกกว้างให้กับเราไม่ว่าเราจะอยู่มุมไหนของโลกนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นโอกาสสำคัญที่เราจะได้พัฒนาทักษะในเรื่องนี้นะคะโดยได้รับความอนุเคราะห์จาก วิทยาลัยเทคโนโลยีสันตพลซึ่งท่านได้กรุณาเรามากนะคะเป็นเครือข่ายที่ ให้ความสำคัญกับการศึกษามาตลอดนะคะของกศน.อำเภอเมืองอุดรธานีทั้งในเรื่องของการเป็นสถานที่สอบปลายภาคมาตลอดเลยนะคะของ โซนเมือง5นะคะ พวกเราก็คงคุ้นเคยคงได้มาสอบอยู่ที่นี่แล้วนะคะลูกหลานของเราก็อาจจะเรียนอยู่ที่นี่ด้วยนะคะเพราะฉะนั้น ก็ขอขอบพระคุณทางเจ้าของสถานที่นะคะที่ได้ให้ความอนุเคราะห์แล้วก็เป็นเหมือน เครือข่าย จัดการศึกษาร่วมกันเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนของเรานะคะฉะนั้นก็ขอให้พวกเราได้ใช้เวลาที่ออกจากบ้านมาเรียนรู้นะคะ ให้ได้ความรู้ติดตัวกลับไปแล้วก็นำไปใช้ประโยชน์ในเรื่องของการ เพิ่มเติมความรู้สติปัญญาเหมือนชื่อโครงการนะคะแล้วก็ เมื่อเราสื่ออินเทอร์เน็ตนะคะเดี๋ยววิทยากรท่านก็คงให้ข้อมูลว่า มันมีหลากหลายอยู่ในนั้นมากมันมีทั้งดีไม่ดีมีทั้งธรรมะมีทั้งอธรรม เราจะเลือกดูอะไร สิ่งใดเป็นประโยชน์นอกจากพอเราใช้เป็นแล้วใช้มันให้ถูกต้องให้เกิดประโยชน์อย่างสร้างสรรค์นะคะวันนี้มีคณะบุคลากรที่ของกศน.อำเภอเมืองนะคะอุดรธานีของเราเนี่ยมาร่วมเป็นกำลังใจให้นะคะก็ขออนุญาตแนะนำนะคะ อาจารย์พรณชาลมเมืองหัวหน้าฝ่ายแผนงานค่ะ อาจารย์พรอนงค์พดุงศรีหัวหน้าฝ่ายการศึกษาขั้นพื้นฐาน อาจารย์ศิลปศรศรีหาเท้านะคะหัวหน้างานอัธยาศัยแล้วก็ที่ปรึกษาโซนเมือง5นะคะที่ปรึกษาของกลุ่มเรานะคะ แล้วก็อาจารย์เพ็ญศิริอยู่ภักดีค่ะหัวหน้างานปวชนะคะ ท่านก็เป็นอีกเป็นทีมงานนะคะที่ขับเคลื่อนงานกศนในหลายๆหลักสูตรร่วมกันนะคะกับอาจารย์นะคะ สำหรับอาจารย์เองก็นะคะชื่อดวงใจศรีปรยะ ก็เป็นครูชำนาญการพิเศษแล้วก็ช่วงนี้นะคะรักษาการแทนท่านผอ.เนื่องจากท่านมีภารกิจ ซ่อมสุขภาพเล็กน้อยนะคะก็ท่านฝากกำลังใจมาให้พวกเรานะคะขอให้พวกเราได้ตั้งใจในการเรียนรู้นะคะแล้วก็ขอให้การเรียนรู้ประสบความสำเร็จทุกประการนะคะก็ขอขอบคุณท่านผอ.ด้วยนะคะ
ข้อมูลธรรมดาเชื่อถือบ่ได้เลยค่ะ เช่น เขาบอกว่า อดีตนายกยิ่งลักษณ์ตายแล้ว อันนี้ถือว่าเป็นหยังคะ เป็นข้อมูล แต่สารสนเทศคือสิ่งที่เราเชื่อถือได้นะคะ เช่นประกาศของคณะรักษาความสงบแห่งชาติเนี่ยค่ะเราต้องเชื่อเราต้องฟัง ประกาศต่างๆ อันนี้เราเรียกว่าเป็นสารสนเทศนะคะ อันนี้คือความหมายของ I อันที่สองนะคะเป็น communication ก็คือการสื่อสาร นะคะ การสื่อสาร C ตัวเนี้ยแทนคำว่าการสื่อสารส่วน T ตัวสุดท้ายคือ technology เทคโนโลยีนะคะมันกับหมายความร่วมกันเราต้องก้าวตามให้ทันเนาะก้าวตามให้ทันเขานิดหนึ่งนะคะ อ่ะคราวนี้เรามาดูนะคะว่าก่อนที่เราจะเริ่มใช้ไอ้อินเทอร์เน็ตเนี่ยรู้ความหมายมันแล้ว ประโยชน์ของมันมีเยอะมากนะคะ เดี๋ยววันนี้จะให้ใช้ประโยชน์ของเขาเลยนะคะต้องจะได้ใช้ประโยชน์จังไหนหนึ่งค้นหาข้อมูล
เข้ามา
เขาไป
เดี๋ยว ได้ไหมติ๊ก
ได้ครับ
เชิญท่านผอ.
เห็นแล้วเปล่าครับ ได้เลยครับ
อย่างเรากัน เปิดนะคะ
ก็ยังตอบไม่ได้
ครับอย่ามองว่าท้อ เราแค่ครึ่งวันเองครับลูกหลานเขาเรียนมาตั้งแต่เขาอยู่ป.5 ป.6 จนมาต่อปานนี้ครับ อย่าคิดว่าโอ้ยแม่บ่รู้เรื่องพ่อบ่รู้เรื่องไปต่อยอดที่บ้านครับให้ลูกหลานบอกต่อให้ลูกหลานเสริมต่อครับอันนี้เป็นให้ พื้นฐาน ลูกข้อมูลพื้นฐานดีเลยครับย่างใหม่กะเข้าไปเป็นละไปเบิ่งว่าอย่าเข้าอย่าพูดจักหยังจะเห็นอันบ้านนั่นบ้านนี่ นี่แหละครับ จำคำหนึ่งไว้นะครับผมจำคำของอาจารย์นวรัตน์วงศ์ไพบูลย์ครับคำว่า โลกอยู่ในเรือนเพื่อนอยู่ในมือแปลว่าในแม่โบจังวะครับ คำว่าโลกอยู่ในเรือนนี่หมายถึงว่าคอมพิวเตอร์เหรอครับ เขาสิไปท่องไปใช้กระเด็นในโลกนี่เขาจะไปเห็นประเทศนั้นเขาก็คิดเข้าไปเขาจะไปเห็นประเทศนี้เขาคิดเข้าไปเขาจะไปอยากรู้ว่าตอนนี้บ้านเมืองเขาเป็นยังไงเขาคิดเข้าไป ลูกหลานเขาอยู่ใส่เขาคิดเข้าไปหาไปถามข่าวคำว่าโลกในเรือนนะครับเพื่อนในมือคืออย่างครับเห็นปะโทรศัพท์เขานี่ครับ แต่กี่คือเขาไทยได้เขียนจดหมายหากัน นะครับโทรศัพท์ต้องไปหยอดตู้เห็นปะครับอันนี้ครับว่าเพื่อนอยู่ในมือหมายความว่านี่แหละครับ โลกในเรือนเพื่อนในมือครับใส่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับบ่ว่าอย่าว่าตั้งแต่ราคาแพงซื้อครับ วันนี้นะครับก็ขอบคุณทีมงานสตาฟและก็อาจารย์วรรณภานะครับที่ให้ความรู้นะครับ ขอให้พวกเรา ปรบมือให้อาจารย์วรรณภาและทีมงานสตาฟด้วยครับผม โอกาสหน้าคงจะได้มาใช้บริการอีกนะครับแล้วก็ฝากไปทาง พ่อแม่นะครับเห็นว่าครับเอาตัวแทนสิลูกหลานนะครับคันลูกผู้ใดว่าท่านเรียนหนังสือนะครับอยากได้วุฒิปวชปวส หรือว่าผ่อนระดับปริญญานะครับก็ปรึกษาที่สันตพลได้นะครับพาแวะมาครับเห็นว่า เอาตัวแอแตะสิแหละครับเห็นว่าเก่งว่าเอาเห็นว่านี่แหละครับ อีกครั้งนะครับขอเสียงปรบมือให้กับทีมงานสตาฟและอาจารย์อีกครั้งนะครับ
ค่ะก็ ขอบคุณนะคะที่ไว้ใจเราแล้วก็มาใช้บริการด้วยนะคะ คาดหวังว่า โอกาสหน้านะคะคงจะได้สันตพลคงจะได้ต้อนรับอีกนอกจากการสอบปลายภาคแล้วนะคะมีอะไรที่จะให้เราช่วยเหลือในเรื่องของความรู้ก็เชิญได้นะคะอาจารย์ค่ะ